ก่อนนะครับ ปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยเม็ด เราใส่ปุ๋ยเม็ดเข้าไป 100% หาร 3 เป็นอย่างน้อยนะครับ สิ่งที่พืชได้ใช้ สมมุติว่าใส่ 4600 หาร 3 ก่อน เหลือเท่าไหร่ครับ 46 หาร 3 ประมาณ 15 กว่า ถ้าไม่จำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 15 กว่า นั่นคือพืชได้ใช้นะยูเรียทำไมครับ สมัยก่อนอยู่แบรนด์ดังแห่งหนึ่งนะครับ เคยใช้สูตร 4000 ไหมครับ 1888 เคยใช้ไหม 1888 1688 เคยใช้ไหม ปุ๋ยทิพย์
เคย
1578 14735 5 สูตรนี้คือเป็นลายเซ็นผมนะครับ ที่เป็นคนพัฒนาสูตร โม้หน่อยเนาะสูตรนะปรบมือให้หน่อย ให้มีสวดมีทรงหน่อย นะครับ 1888 1688 เป็นคนพัฒนาสูตรเองนะครับ ของตามคุณกับปุ๋ยทิพย์นะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อน แล้วเราเคยได้ยินคำว่า ปากใบเปิด ปากใบปิดไหม
เคย
มันคืออะไร
ปาก ปากพืช
คนไทยไม่กล้าตอบแล้วอึบอับอึบอับใครใส่แมสก็เริ่มขมิบแล้วขมิบปากแล้ว แกล้งปากไปเท่านั้นเพื่อนถึงจะดูดขึ้นไปได้ ยังไงครับ เคยดูดหลอดไหม
เคย
ดูดออกทางปากใช่ไหม แล้วก็ดูดขึ้นทางก้นใช่ไหม พืชก็ดูดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน สมัยก่อน ตอนกลางวัน ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเคยใครไม่ใช่เราหรอก เคยสอนลูกหลานไหม ไม่ใช่ว่าเคยมีคนสอนเราไม่เอาเนาะ เคยสอนลูกหลานไหมว่าไปเล่นใต้ต้นไม้เนี่ยลูกมันจะเย็น
เคย
ร้อนๆน่ะร้อนๆน่ะ
เคย
ประมาณสัก10 โมง บ่ายไปเล่นใต้ต้นไม้เนี่ยลูกมันจะได้เย็น
เย็น
มันเย็นจริงไหม
จริง
เย็นจริงทำไม มันคายน้ำมันคายน้ำนะครับ
ใคร
มันคายน้ำทิ้งมันคายน้ำออก ดูดทางรากขึ้นไปคายน้ำออก เป็นกลไกการรักษาความร้อนของมัน ตอนเช้า ก็คายน้ำช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดของปากใบคือช่วงไหนครับ
เช้า
เช้า นะครับ เช้านะครับ กรณีบางคน ไหนใครเคยเจอว่าฉีดปุ๋ยทางใบแล้ว ไหม้เพราะปุ๋ย เคยเจอไหม